สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนิสาที่ร้าน ซันออโต้เซ็นเตอร์ค่ะ นิสาพามาดู SUZUKI CIAZ หนึ่งจุดสอง จี แอล ค่ะ คันนี้เป็นเลือกปี สองพันสิบเจ็ด นะคะลูกค้าขาขายในราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอนะคะ วันนี้ซันมีส่วนลดเงินดาวน์ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มูลค่า สามหมื่น บาท และขายในราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ ผ่อน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด และก็ยังมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แถมให้กับคุณลูกค้าไปด้วยนะคะ และยังมีโปรโมชั่นขับฟรี หกสิบ วัน ช่วยแชร์ค่างวดคนละครึ่งอีก สอง งวดค่ะ ภายในของเขาดูสิคะ มาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำภายในใหม่สะอาดมากๆค่ะ คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ สามารถใส่แผ่น ซี ดี ได้นะคะ เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะคะ แอร์ของเขาเป็น แอร์ on the rock ค่ะลูกค้าค่ะ และคันนี้ยังมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านค่ะ แล้วเขายังมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ แล้วกระจกปรับไฟฟ้าจ้า และลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ คันนี้อย่าลืมทิ้งชื่อและเบอร์โทรให้นิสาด้วยนะ คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับ ต้องที่ ซันออโต้เซ็นเตอร์ค่ะ